สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องคมพันธุ์ตุลากันคลิปนี้มาดูน้องแมวตัวเล็กๆกินหัวอาหารค่ะนี่ค่ะ น่ารักน่าเอ็นดูมากเลยค่ะ ไม่ต้องตกใจลูกแม่ไม่ต้องตกใจ ไม่ต้องตกใจหรอกค่ะ กินเลยค่ะ กินเลยค่ะ ตัวสีเหลืองๆนะคะน่ามากเลยค่ะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะคะ ที่เข้ามากดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ ขอบคุณเลยล่ะค่ะพี่น้องเลยค่ะ น่ารักน่าเอ็นดูมากเลยค่ะ สุดๆเลยค่ะ น่ารักที่สุดเลยค่ะ อิ่มหรือยังคะลูกแม่อิ่มหรือยังคะ นี่ค่ะ น่ารักมากเลยค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ